กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับกับห้องข่าวสุดสัปดาห์นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับถ้าจะมีความคิดเห็นร่วมกับทางรายการนะครับจะส่ง เอส เอ็ม เอส มาก็ได้นะครับพิมพ์ S เว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่แปดสี่เก้าหกหกหก นะฮะ สี่แปดสี่เก้าหกหกหก ครับแล้วก็ถ้าหากว่าจะฝากคำถามเข้ามานะครับทีมงานพร้อมที่จะรับความคิดเห็นจากท่านผู้ชมนะครับที่ ศูนย์สอง หกเจ็ดแปด หกเจ็ดหกหนึ่ง และก็ ศูนย์สอง หกเจ็ดแปด หกเจ็ดหกสาม นะครับท่านผู้ชมยังอยู่กับทางท่านอาจารย์ณรงค์เพชรประเสริฐจากคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอยู่นะครับ คำถามต่อไปก็คือว่าจากการที่เราเห็นภาพความเคลื่อนไหวในการชูความเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงประกาศสงครามระหว่างชนชั้นไพร่กับอำมาตย์อาจารย์ณรงค์ได้นิยามให้เห็นว่าคำว่าไพร่กับคำว่าอำมาตย์โดยทางข้อเท็จจริงในทางสิ่งที่มันนิยามทางความความหมายของมันนั้นคืออะไรแต่ทำไมวันนี้นะครับคนเสื้อแดงโดยเฉพาะยิ่งคุณทักษิณพยายามจะชูเรื่องของชนชั้นของสังคมนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งถามว่าชนชั้นไพร่ที่คุณทักษิณพยายามนิยามเกิดขึ้นมาเนี่ยเขาต้องการต่อสู้กับใครต่อสู้เพื่ออะไรอาจารย์มองไงฮะตรงนี้ครับ
จนถึงปัจจุบันนี้นะผมพยายามฟังว่าไพร่นี่ก็หมายถึงใคร
อืม
นะ ดูเหมือนว่าก็คนสามัญ
ครับ
นะ นะเอาละถ้าเป็นคนสามัญก็ถามต่อว่า ในกระบวนการต่อสู้ขณะนี้เนี่ย คนสามัญเนี่ย มันหมายถึงคนกลุ่มไหน นะ ในการ ที่เรา จัดการชุมนุมเนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเหลืองหรือเสื้อแดงก็ตามแต่นะ
ครับ
มันใช้เงินมหาศาลนะ
อืม อืม
ในเสื้อเหลืองเวลาเขาชุมนุมเนี่ย เขาก็บอกชัดเจน ของเขาเนี่ยมีคนชั้นกลางเยอะ
ครับ
นะคนชั้นกลางร้านแม่ค้าร้านนั้นร้านนี้ร้านโน้นนี่นะ
อืม
ไม่ใช่คนชั้นล่างนะไม่ใช่คนชั้นไพร่นะเขาประกาศชัดเจนว่าเขาคนชั้นกลางเขาเยอะ
ครับ คนชั้นกลาง
เขาก็มีตังค์
ครับ
นะ มาคราวนี้บอกพวกเราทั้งหมดคนชั้นไพร่
อืม
ใช้เงินวันพันล้านสมมตินะ
อ่าฮะ
ห้าร้อยล้านสามร้อยล้าน
มาแสนคนอย่างเงี้ยฮะ
มัน ไพร่ที่ไหนมีตังค์จ่ายขนาดนี้
เออ ครับพันล้านเอาเดินกันที่ไหนมา
เออ ถ้าถ้าเราบอก
อ่า
กรรมกรก็คือไพร่
อืม
ชาวนาคือไพร่
ครับ
ถามว่าถ้ากรรมกรชุมนุมเนี่ยมันจะมีเงินใช้วันละร้อยล้านพันล้านเหรอ
อืม
ชาวนาชุมนุมมีเงินร้อยล้านพันล้านเหรอ
ครับ
แล้วเงินนี่มาจากไหน
อืม
ฮะอ้าวสมมติชุมนุมวันหนึ่งล้านคน
ครับ
ชาวนาคนหนึ่งนะ
อ่า
แกจะออกได้ร้อยบาทต่อวันไหม
ครับ
นะถ้าได้ร้อยบาทต่อวันใช่ไหมก็ร้อยล้านใช่ไหมอ่า
อืม ฮะ
ถ้าพันล้านนะ
ครับ
ก็พันบาทต่อวัน
อืม
ฉันไม่มีปัญญา
อืม
สามวันสามพันล้าน
ครับ
มีปัญญาหรือเปล่า
อืมแค่เก็บเสียภาษียังไม่ต้องเสียเลยฮะ
เออนั่นแหละคือคำถาม ดังนั้นคำถามก็คือว่า
ฮะ
ไอ้เงินนี่มันมาจากไหน
ครับ
มันก็ต้องมีคนมีตังค์ให้
เออ
นะทีนี้ถามว่าคนมีตังค์เนี่ย
ครับ
มันเป็นไพร่หรือเปล่า
อืม มันเป็นอำมาตย์
อ่า
ฮะ
ในภาษาของวิชาการ
ฮะ
คนมีตังค์คนรวยเนี่ย
ครับ
เราเรียกว่า คนชั้นสูง
คนชั้นสูง
สูงด้วยทรัพย์
อืม
สูงเนี่ยสูงด้วยทรัพย์สูงด้วยอำนาจสูงด้วยบารมี
ครับ อืม
นะ เป็นคนที่มีโภคทรัพย์มาก
อืม
ถูกไหม คนที่มีโภคทรัพย์มากเนี่ยมันไม่ใช่สามัญธรรมดา
ครับ
เป็นชนชั้นนำเป็นชนชั้นสูงไง
อืม
ทางสังคมปัจจุบันเนี่ยในภาษาสังคมทั่วไปเนี่ยนะ
อืม
ซึ่งไม่ใช่มาร์กซิสต์เนี่ยจะบอกชั้นสูงชั้นล่างชั้น
อืม
ชั้นกลางชั้นล่างถูกไหมเพราะคนมีโภคทรัพย์มากเนี่ย
ครับ อืม
ก็คือคนชั้นสูง
อืม
เราจะเห็นนะครับว่าคนมีโภคทรัพย์มากจะนั่งรถคันใหญ่ๆ
ครับ
อ่าและบางคนยินดีซื้อสายสะพายด้วย
อืมอืมอืม
นะ
ครับ
ยินดีซื้อสายสะพายด้วย
ฮะ
เพื่อเพื่อเป็นคนชั้นสูงเหมือนกัน
ไม่แต่พูดถึงสายสะพายนะเอาไล่ไปดูบนเวทีของคุณแสดงวันนี้เนี่ย
อืม
ไปเอาคนที่เป็นอยู่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งบ้านเลขที่สามสิบเจ็ดคนที่เคยเป็นอดีตนายกนั่นสายสะพายกี่เส้นกันฮะ
อืม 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 ก็นั่นสินะ
อ่า
พวกสายสะพายชั้นสูงนั่นแหละครับ
อ่า
ถูกไหม
ใช่
สูงด้วยสัญลักษณ์
ครับ
นอกจากสูงด้วยโภคทรัพย์แล้วนะ
อืม
ก็สูงด้วยสัญลักษณ์สัญลักษณ์นั้นทำให้เกิดบารมี
ครับ อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดอย่างนี้ถามว่า คนเป็นอดีตนายกนี่เป็นใคร
ครับ
ก็เป็นอดีตมหาอำมาตย์
อ่า
คนระดับนายพลเป็นใครเป็นเจ้าพระยา
ใช่
นะ
ครับ
ถามว่าในคนชุมนุมเนี่ยมีเจ้าพระยาไหมก็มี
อืม อืม
มีอดีตมหาอำมาตย์ไหมก็มีและตรงไหนเนี่ยเป็นไพร่อย่างเดียวอะ
มี ครับ
นะ
อืม
เมื่อมันเมื่อมันปนเปไปหมดมหาอำมาตย์ก็มี
อืม
นะอำมาตย์ใหญ่ก็มีเจ้าพระยาก็มีเต็มไปหมดเลยนะ
ครับ
รวมทั้งไพร่สามัญชนก็มี
อ่า
ถามว่าการต่อสู้อย่างนี้เป็นการต่อสู้ต่างชนชั้นได้ไหม
ครับ มันไม่ใช่เลย
จำแนกคนออกไปแล้วนี่นะ
อ่า
มันไม่ใช่
มันไม่ใช่
แน่นอน
ฮะ
คนสามัญอาจจะมีจำนวนมาก
อ่า
แต่พลังน้อย
ครับ
พวกอำมาตย์อดีตอำมาตย์
อืม
อดีตมหาอำมาตย์จำนวนน้อยแต่พลังมาก
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
เมื่อดูตรงนี้แล้วเนี่ย มันไม่ใช่เป็นการต่อสู้ต่างชนชั้น
อืม
แต่เป็นการต่อสู้ของกลุ่มคน
ครับ
ที่อาศัยเสื้อคลุมชนชั้น
อืม ครับ ในการต่อสู้ของกลุ่มคนที่อาศัยเสื้อคลุมชนชั้นเนี่ย
ของกลุ่มคน ครับผม
ก็แน่นอนอย่างที่ท่านอาจารย์ณรงค์บอกว่านี่คือเรื่องของทุนนิยมนะในบ้านเราเนี่ยเกิดขึ้นพอมีทุนนิยมปั๊บเขาก็มาเลยนโยบายประชานิยมที่จะไปปลุกชนชั้นรากหญ้านั้นมีอะไรบ้าง
อืม
หยิบยกมาเรื่องของประชานิยม
จุดอ่อนของคนรากหญ้า
อ่า
คือขาดโภคทรัพย์
ครับ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นใครไปสร้างโภคทรัพย์ก่อนนิดหน่อยเขาก็เขาว่าเออคนนี้เขาให้เขาดีแล้วเขาก็ชอบถูกไหม
เร็วได้ปั๊บสั้นๆคิดสั้นๆฮะ
อ่าถูกต้อง อ่าแต่ว่า แม้แต่ทางทฤษฎีเองนี่นะการเมืองทุนนิยมเนี่ย
ครับ
ในระบบทุนนิยมนั้นเนี่ย คนทุกคน มีผลประโยชน์ส่วนตน
อืม
นะแล้วคนเราจะทำอะไรในระบบทุนนิยมนะคิดถึงประโยชน์ส่วนตนก่อน
ครับ
เสมอ คนที่คิดถึงส่วนรวมก่อนนั้นมีแต่น้อย
อืม
คนที่ทำอะไรคิดถึงส่วนรวมมากกว่าส่วนตนนี่นะ
อืม
ถ้าในทางการเมืองนะเราเรียกว่ารัฐบุรุษ
ครับ
เป็นบุรุษแห่งรัฐบุรุษของส่วนรวม
อืม
แต่โดยทั่วไปเรามีแต่นักการเมือง
ฮะ
ซึ่งนักการเมืองที่ไม่ใช่รัฐบุรุษนี่นะ
ครับ
ก็คิดถึงผลประโยชน์ส่วนตนก่อนมาส่วนก่อนส่วนรวมเสมอ
อืม
ใช่ไหมเมื่อคิดถึงประโยชน์ส่วนตนก็แปลว่าการที่เขาทำอะไรอย่างหนึ่งเนี่ย
ฮะ
เขาคาดคำนวณได้แล้วว่าเขาจะได้ประโยชน์อะไร
อ่า อืม
ถูกไหม ดังนั้น เมื่อเขาบอกว่าเขาจะแจก
แจกอืม
เขาก็ตั้งคำถามตัวเองว่า แล้วฉันจะได้อะไรจากการแจก
ครับ
ถ้าจะได้มากกว่าเสียฉันก็แจก
อืม
ประชานิยมที่เราพูดกันมาเนี่ยคือการลดแลกแจกแถมนี่นะ
ใช่
ถามคนแจกได้มากกว่าไหม ได้มากกว่าแจกไหมแน่นอน
อืม
ทำไมอ่ะ ข้อที่หนึ่ง
อืม
ของที่แจกไปเงินที่แจกไปก็ไม่ใช่เงินฉันเนี่ย
ครับ เออ ก็เป็นงบประมาณของรัฐนั่นแหละ
เป็นงบประมาณของรัฐ
แล้วใครเสียล่ะ
นะแต่ตำแหน่งเป็นของฉันน่ะ
อ่า
บารมีเป็นของฉันน่ะ
ครับ
อำนาจเป็นของฉันน่ะ
ครับ
แต่เงินไม่ใช่ของฉันน่ะ
อ่า
ไอ้เงินที่ฉันแจกไม่ใช่ของฉันเนี่ย
ครับ
นะฉันเอาเงินคุณไปแจก
อืม
แต่ฉันได้บารมีกลับมา
อืม
ฉันได้อำนาจกลับมา
อืม
นะแล้วฉันก็ใช้อำนาจบารมีนั้นไปสร้างเงินให้ฉันเองกลับมาอีก
อืม
ฉันก็ทำสิ
ครับ
ไอ้ประชานิยมอย่างเนี้ย เราเรียกเป็นวิธีการ ให้คนนิยมตัวเอง
อืม
เพื่อสร้างอำนาจบารมีให้ตัวเอง
ครับ
สร้างอำนาจความมั่งคั่งให้ตัวเอง มันไม่ใช่ประชานิยมบนรากฐานทางวิชาการ เก่าแก่ที่เป็นมาก่อน
อืม อืม
รากฐานเก่าแก่ที่เป็นมาก่อนนั้นเนี่ยประชานิยมมันมาจากคำว่านารอดนิก
ครับ
เป็นภาษาโซเวียตนะ แปลว่าเรานิยมประชาชน
อืม
ให้ประชาชนเป็นใหญ่
ครับ
นะเป็นใหญ่ทางเศรษฐกิจ
ฮะ
นะทรัพย์สินเงินทองควรอยู่ในมือคนส่วนใหญ่
ครับ
อำนาจทางการเมืองอำนาจการปกครองก็ควรกระจายอยู่ในมือคนส่วนใหญ่
ฮะ
ถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะถึงจะเป็นประชานิยมแท้จริงแต่ว่านานๆครับมันเพี้ยนไปเพี้ยนไปเพี้ยนไป
ครับ ครับ สิ่งที่นิยามปัจจุบันมันไม่ใช่เลยนะประชาชนไม่ได้เป็นใหญ่เลยนะ
นะ ไม่ ไม่ใช่นารอดนิกครับ
อ่าไม่ใช่
นะ
ฮะ
ถ้าจะดูประชานิยมที่ยังมีเข้าลาง
อืม
ของนารอดนิกอยู่บ้างอะนะ
อืมอืม
ก็ต้องไปดูที่ที่บราซิล
ครับ
ไปดูที่เวเนซุเอลา
อ่า
อ่านะเพราะว่าคนที่ขึ้นมาปกครองประเทศเนี่ยเขามาจากคนชั้นล่าง
ครับ อืมครับ
เขามาจาก
มาจากชนชั้นล่างขึ้นมา
มาจากคนชั้นล่าง นะ นะเมื่อเขามาจากคนชั้นล่างเขาก็เป็นตัวแทนของคนชั้นล่างตัวจริง
ครับ
บ้านเราเนี่ยประชานิยมแจกเลือกตัวเอง
แต่อยู่แค่สามปีห้าปีแล้วก็ไป
อ่า แต่ตัวเองเป็นคนชั้นสูง
ไปเป็นชนชั้นสูง
สูงด้วยโภคทรัพย์
ครับ
สูงด้วยบารมี
อืม
สูงด้วยอำนาจนี่คือคนชั้นสูง
อืม ครับ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าประชานิยมเนี่ยคือเอาคนส่วนใหญ่มานิยมตัวเอง
อืม
นะสร้างนี่ความนิยมโดยการเอาเงินจากกระเป๋าคนอื่นไปให้
ครับไปแจกไปแจกไปแจกคนที่รับแจกก็คิดสั้นๆอ่ะเฮ้ยได้เร็วดี
ไปแจก อ่า ขอโทษนะ
ฮะ
วันนี้เนี่ยผมสัมภาษณ์ คนที่จะมาเรียนเศรษฐศาสตร์การเมืองกับผม
ครับ
นะผมสัมภาษณ์ไปยี่สิบคน
อืม
ในคะแนนที่เราจะให้เนี่ยมันมีคะแนนว่าด้วยจริยธรรมและคุณธรรมอยู่ด้วย
โอ้ เจออะไรครับอาจารย์
นะ นะ ผมก็ทดสอบว่าคนที่มาเรียนกับผมนี่มีจริยธรรมและคุณธรรมขนาดไหน
ครับ
นะถ้ามีมากห้า
อืม
ดีดีมากห้าดีสี่
อืม
ปานกลางสามน้อยสอง
ครับ